เรื่องหมดสัญญา
ค่ะยังไงคะ
ก่อน อ่า
อย่ากระตกกระตากค่ะเราอย่ากระตกกระตาก
เข้าเลย อ่ะพูดเบาๆนะอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็หมดอย่างที่มีคลิปออกไปค่ะก็ได้หมดสัญญาแล้วหมายถึงสัญญากระดาษก็หมดกันแล้วแต่ว่าก็ยังทำงานร่วมกันทุกวันค่ะใช่
อืม อ่า
เรียกว่าสัญญา
สิบ
ตอนนี้เป็นสัญญาใจ
ใจเหรอ
เป็นสัญญาใจใช่ค่ะคือมันไม่ได้เกิดจากการที่แบบเราอยากออกหรืออะไรมันไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการบาดหมางอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือก็พยายามปรับกันทั้งสองฝ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
ค่ะ
มันไม่ได้ก็เลยคุยกันว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นเราก็เป็นสัญญาใจกันไปอะไรอย่างงี้ละกันอะไรอย่างเงี้ย
มันด้วยยุคสมัยด้วยไหมคะด้วยสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงด้วยไหมคะกับวงการบันเทิงเอง
อืม จริงๆมันคือด้วยความที่ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปด้วยค่ะคือตอนนี้มันมีออนไลน์มีอะไรเยอะแล้วก็เราก็ดันไปทางนั้นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ในสัญญาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปเสียหมดแล้วก็ แต่จะให้เขามาเปลี่ยนให้เราคนเดียวมันก็ไม่ได้เพราะเราก็ต้องเข้าใจทางช่องว่าเขาต้องมีนักแสดงที่ต้องดูแลอีกเยอะมากเลยดังนั้นมันก็เลยต้องออกมาเป็นในรูปแบบนี้ใช่
อืม
แอบใจหายไหมีคะ
14ป
แอบใจหายใช่คือทั้งที่เราเดินเข้าช่องเหมือนเดิมทุกวัน
อยู่มานาน
อืม
แต่ว่าในวันที่เราเดินออกมาแล้วเรารู้ว่าวันเนี้ยมันหมดในกระดาษแล้วอะเราก็ใจหายใช่
อืม เป็นความรู้สึกที่มันยังไงครับมันเป็นแบบ ฉันเหมือน <chuckles>
มันเหมือนเป็น feel แบบว่านี่คือ safe zone ของเราตลอด14ปีนี่คือบ้านของเราที่เราอยู่อย่างแบบอบอุ่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนี้ก็คือเราก็คงจะต้องออกไปทำงานที่อื่นบ้างแหละโอเคมันอาจจะไม่ได้เป็น
อืม
safe zone ของเราเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็พร้อมไหมที่จะออกไปแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆอะไร
การออกไปเป็นการ
เป็นยังไงบ้าง
มีคนมาทาบทามไหมคะหรือว่ายังไง
ก็มีค่ะมีค่ะทุกวันนี้ก็เป็นงานที่รับเข้ามาก็จะเป็นงานใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ได้จะไปเซ็นกับที่ไหน
ช่องล่ะคะ
ไม่ได้
ช่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
จะไปเซ็นกับที่ไหน
อ๋อไม่ได้จะไปเซ็นที่ไหนค่ะ
อืม
มีคนชวนไหมคะ
ก็คือรับอิสระ
มีคนไปนะ
มีคนชวนเซ็น
ไม่ทราบค่ะอันนี้ <laughs> คือผู้จัดการก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้บอกเราทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนตัวก็คิดว่าก็ยังให้เกียรติทางช่อง3เหมือนเดิมแล้วก็คลิปที่ทำใน YouTube ออกไปก็คือแค่รู้สึกว่า มันเป็นคลิปน่ารักน่ารักที่เราอยากจะกลับมาดูเมื่อไหร่เราก็รู้สึกภูมิใจที่โอเคอย่าลืมว่าวันหนึ่งเราเกิดมาเพราะที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ย
ตัดสินใจนานไหมว่าแบบ
นาน นานคือเราอ่ะเหมือน พอเราทำงานออนไลน์ใช่ไหมเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าอันเนี้ย เหมือนมันจะมีปัญหาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทีเนี้ยเราก็จะมีความคิดว่า เอ๊ะ เป็น feel เหมือน ไปได้เราทำได้แต่พอเราทำเรารู้สึกว่าเราเกรงใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็จะ มีที่เราแบบคิดในใจไว้นิดนึงแล้วทีเนี้ยเราก็จะมานั่งคิดว่าโอเคแล้วทีเนี้ยถ้าหมดสัญญาแล้วเราจะทำยังไงกันต่อดีเราก็มีปรึกษากับทั้งผู้จัดการมีปรึกษาคุณแม่มีปรึกษาเพื่อนๆในวงการทุกๆคนเลยว่าเราจะหาทางออกกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นของเราตรงนี้ยังไงดีอะไรเงี้ยรวมถึงปรึกษาผู้ใหญ่ของทางช่องเราก็ปรึกษาแล้วเราก็พยายามที่จะหาทางออกร่วมกันแบบมากๆแต่มันไม่ได้อ่ะก็เลยแบบว่า
เออ
มันเหมือนกับว่าแบบเราก็มองหน้ากับคุณดิวเรามองหน้ากับพี่แหม่มอะไรเงี้ยที่เขาดูแลเรามาเรารู้สึกว่า มันทำอะไรไม่ได้เนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็เป็นสัญญาใจแบบนี้กันออกมา
ช่วงเวลาสั้น
แต่บางคนพอเป็นอิสระเขาก็จะมีความกังวลเรื่องความไม่มั่นคงบ้างเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีกังวลเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ค่ะ อืม อาจจะไม่ได้กังวลเรื่องความไม่มั่นคงขนาดนั้นแต่ว่ากังวลเรื่องเนี่ยแหละค่ะเรื่องการออกจาก safe zone ของเรา ใช่
ช่วงเวลาสั้นๆช่วงเวลาที่สั้นที่ได้ออกมาแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วงเวลาสั้นๆที่ออกมา ก็ยัง
มันต่างขนาดนั้นไหมมันทำให้เรารู้สึกสบายตัวหรืออะไรรู้สึกแบบไม่
ไม่ค่อยต่าง <laughs> มันไม่ค่อยต่าง ไม่ค่อย
รู้สึกเกรงใจอะไรแบบขนาดนั้นแล้วอย่างเงี้ย
มันไม่ได้ต่างมากค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ ก็ยังเดินเข้าช่อง3ทุกวัน ใช่ วันที่มันมีความรู้เขาเรียกมันมีผลต่อความรู้สึกของเราก็คือวันที่หมดสัญญาจริงๆวันที่เราไปทำคลิปไหว้ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือมีผลต่อใจเราแต่คือวันต่อไปที่เราไปทำงานหรือว่าเราก็ยังเจอผู้ใหญ่อยู่เราก็ทักเราก็ยังคุยกับคุณดิวเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า จริงๆทางช่องก็ยังให้ความอบอุ่นเราเหมือนเดิมยังเป็นบ้านของเราเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ย
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ทีเนี้ยเราก็แค่รู้สึกว่าอะจะไปไหนจะทำอะไรอะ ก็ต้องไม่ให้ส่งผลกระทบต่อบ้านของเรานะอะไรอย่างเงี้ยใช่ต้องไม่ทำอะไรที่เรารู้สึกว่าโอเคฉันก็จะปกป้องบ้านของฉันหลังนี้แหละไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทำงานที่อื่นต่อใช่
เรียกว่า
อิสระแล้วคอนเทนต์ใน YouTube มันอิสระขึ้นไหมคะ
อืม จริงๆใน YouTube ค่อนข้างอิสระอยู่แล้วค่ะคอนเทนต์ใช่ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างมาก
ตั้งแต่จะลุยงานด้านไหนเป็นหลักๆเลยหลังจากนี้อะค่ะ
ตอนเนี้ยมันเป็น feel เหมือนกับว่า ทำทุกอย่าง ที่เข้ามาแล้วก็พยายามจะบอกผู้จัดการว่าเราอ่ะมี feel อยากจะแบบตอนนี้มันมีงานอะไรเข้ามาเราลองรับๆดูก่อนก็ได้นะเพราะว่าเราเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราชอบอะไรกันแน่ตอนนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสายงานพอมันออกมาเป็นอิสระมันก็ค่อนข้างกว้างขึ้นเราก็ต้องดูว่าโอเคเราถนัดด้านไหนเราชอบด้านไหนอะไรอย่างเงี้ย
โอกาสที่จะโผล่ไปร่วมงานกับช่องอื่นหรือละครกับช่องอื่นมีไหมคะ
แต่ถ้าเป็นใน part ของละคร
อืม
ยังไงบ้าง
ก็น่าจะมีในอนาคตค่ะใช่
เซ็กซี่ไปเลยไหมคะแบบตบจูบทำลายความตลกเราไปเลย
ก็อาจจะมีเพราะว่า30แล้วค่ะจะเล่นอะไรต้องรีบเล่น <laughs> เดี๋ยวจะย้วยจะยานไปหมดค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วพี่เกดไม่คิดถึงเหรอคะถามมาทำไม
ก็เจอกันเรื่อยๆ
อืมเจอยังไงอะ
ก็ <laughs> ตามงานแต่งอะไรเงี้ยล่าสุดก็เจอกันตามงานแต่งใช่
เออเต้นอะไรอ่ะ
แฮชแท็กจีบพี่เกดตลอดไปค่ะ
เพราะว่าทำไมคะมันสะบัดไม่ออกจากใจเหรอคะ
ไม่ค่ะมันไปไหนก็เจอค่ะ <laughs>
ไปไหนก็เจอ
ไปไหนก็เจอเหมือนหนีไม่พ้นเหมือนแบบเอ้าเจออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย นี่คือบุพเพสันนิวาสจ้า
อ่า
นี่คือพรหมลิขิตจ้าจบ
ในละครเป็นโป๊ปเบลล่าชีวิตจริงคือ
แจ็คกี้เกตจ้า
อ๋อ
ถึงแม้ว่าในละครจะเป็นโป๊ปเบลล่าแต่ในชีวิตจริงคือแจ็คกี้เกตจ้า
เออ
นี่คือตั้งแต่อยู่จนหมดสัญญาก็ยังคือยังหมดได้เลย
ใช่นี่คิดว่าน่าจะถึงจนถึง80อ่ะ ไปเรื่อยๆจนถึง80ใช่
โอ้โห
แต่นางก็ตลกนางก็น่ารักนางก็เบื่อบ้าๆของนางน่ะ ฉันก็แกล้งนางเล่นๆสนุกดี
แล้วโคตาไปไหน
โคตะก็อยู่ญี่ปุ่น
อ่า
ใช
มันต่อไหมคะมัน
่
เออ
ต่อไหม
มันไม่ได้คุยกันต่ออ่ะ
อ่า
คือเหมือนกับว่าอย่างกับโคตะเนี่ยเราอ่ะได้อะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่
อ่าต่อเลยต่อเลย
อ๋อ คือ
เชียร์ค่ะ
อ๋อเชียร์หรอ
เออเธอคลิปเธอละคนดูเป็นล้านเลยนะกับโอไอ้เนี่ย
ฉันก็อยากบอกนางเหมือนกันฉันก็กลัวนางจะโกรธนางไม่น่ารู้เรื่องหรอกฉันคิดว่านะฉันไม่กล้าพูดกับนางเลยอ่ะฉันแบบอุ๊ย
อ่า
ฉันให้สัมภาษณ์ไปแล้วฉันก็ไปนั่งดูเฮ้ยเหมือนคนคบกันเลยอ่ะ
เออ
กูพูดอะไรออกไปวะเนี่ยแล้วก็คิดในใจไม่บอกโคตาดีปะวะแล้วก็จะ
อ่า
อย่าบอกเลยให้มันไม่รู้นั่นแหละดีละ
อาจจะรู้แล้วก็ได้
หรอ
อืม
นางอะไม่รู้นางรู้แค่ว่าเหมือนมีคนน่ะทำคลิป อะไรไม่รู้ทำคลิปเหมือนฉันทำกับข้าวแล้วเยโคตะทำกับข้าวมั้งแล้วก็เอาเหมือนคลิปจากคนละที่อ่ะมาต่อกันแล้วนางก็เหมือนเห็นอันนั้นนางก็ส่งมาหาฉันบอกว่า
มาแมทกันนี่เหรอ อืม
เธอเขาจับคู่
อ่า
ฉันก็จ้า
อ่า
แล้วก็
ที่สารพูดไปไกลแล้ว
ไม่ไกลเลยฉันว่าจ้าจ้าแล้วฉันก็ไม่ได้มาเล่าอะไรต่อจ้า
เออ
คีปลุกด้วยหรือเปล่า
อะไรนะ
เราคีปลุกด้วยหรือเปล่า
คลิปลุกอะไรอ่ะ
คีปลุกคือแบบไม่อยากจะแบบออกตัวแรง
เออหญิงเหนือสาวไทยอะ
อ๋อ ไม่รู้
ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะ
มันทันหรือเปล่าไอ้ที่ผ่านมาที่ให้สัมภาษณ์ก็ดูเหมือนไม่ค่อยได้คีปเท่าไหร่นะ ก็เลยแบบตอบคำถามนี้ได้ไม่ค่อยเต็มปาก
อ่า
แต่ว่านี่ก็เข้าใจว่าก่อนไปญี่ปุ่นน่ะเราก็ปรึกษานางเรื่องไปไง
อ่า
พออยู่ญี่ปุ่นด้วยความเป็นเจ้าบ้านก็มีความเป็นห่วงว่า
อืม
ไปคนเดียวรอดไหม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนางก็จะได้คุยกันพอกลับมาก็เป็น feel กลับปลอดภัยไหม
อ่าแค่นั้นเลย
ก็จบจ้ะ
จบเลย
แต่เราหวั่นไหว
ไม่แต่เขาก็ตามกดไลค์เราแบบไวมากเลยนะ ต้นๆเลยนะ
ใช่ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เราหวั่นไหวไปแล้วนะ
ฮะ
เออนี่ดูหวั่นไหวแล้วนะทรง
โอ้จะไม่หวั่นไหวได้ไงให้เป็นใครไปพาฉันไปเที่ยวแบบฉันก็หวั่นไหวหมดฉันก็รู้สึกว่าอุ้ยนางน่ารักหวั่นไหวนี่คือไม่หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าอู้เขาน่ารักเนาะเขาอุตส่าห์พาเราไปเที่ยวอะไรอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหหวั่นไหวจะได้อยากได้ไปผัวก็ไม่ถึงขนาดนั้น
อ่า
อยากได้เป็นสามีจ้าก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ถ้าเขามาจีบอ่ะแล้วเขาแบบมาจีบ
อ่ะแล้วถ้าเขาจีบ
เออเขามีแบบจีบไหมเขามีไหม
เออจีบนะ
อ่ะถ้าเกิดว่าเขามาจีบ
อ่า
ให้แปลคำนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยว่าบอกหน่อยเพราะว่าไม่รู้ ไม่สามารถรู้ได้ว่าเอ๊ะอันนี้จีบหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไง
อ่า
ไม่มีเลยเหรอ moment ที่เขาดูเหมือนจีบเราอ่ะ
อะไรนะ
ไม่เออ
จีบนะอ๋อ
มีไหมมีไหมแบบ
บิวกันเองปะเนี่ย
ทำไปคิดปะเนี่ย
เออ ไม่หรอกจริงๆนี่ก็รู้สึกว่า conversation แต่ละอย่างที่คุยกันก็เป็น feel เพื่อนแหละ
อ่า
ใช่มันไม่ได้เป็น แต่ด้วยความที่นางก็เป็นสายเตาะนิดๆนึกออกปะเราก็เป็นสายเตาะเราอาจจะฉีดยาให้นางแรงอ่ะเป็น feel แบบเราน่าจะเตาะนางแรงจนเรารู้สึกว่าอุ๊ยหรือเยแจ็คกี้มันชอบแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยนางก็อาจจะเตาะเรากลับนี่ก็เป็นแบบเป็น
อ่า อ่า
feel เตาะๆกันเฉยๆไม่ได้มีอะไร
เร็วๆนี้อยากไปญี่ปุ่นอีกไหมคะ
ใช่ อยากไป
อยากไปต้องบอกเขาอีกไหมอ่ะ
นี่คิดว่า ไม่บอกแล้วแม่ แอบไปเจอกันสองคนดีกว่า
<laughs> อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องไปญี่ปุ่นจ้ะ
แกท่อนนี้
เขาบอกว่าเขาไม่มี plan เลยอ่ะเขาไม่มี plan จะมาไทยเลย
อ่า
นี่แสดงว่าคุยกับเขาตลอดเลยนะโป๊ะแล้วนะ
อ่ะ ไม่คือว่ามันมีได้คุยกันบ้างแต่มันจะไม่ได้เป็น
อ่า
feel ทุกวัน
อ่า
คือถ้าจีบกันมันต้องคุยกันทุกวันปะ
ล่าสุดเมื่อไหร่
ใช่ไหม ล่าสุดเมื่อไหร่หูจำไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้
แต่แต่เข้มกับขาวเลยนะเข้มกับขาวเกตกับขาวเออ
จำไม่ได้เลยทำไงดีอ่ะ ฮะ
เรื่องใครอ่ะ
ไม่มีใครเป็นคนจริงเลยนะรู้ไหมที่ให้เลือกเนี่ย เศร้าจังเลยอ่ะทำไมชีวิตมันเศร้าอย่างนี้อ่ะ
นี่ออกจากช่องแล้วก็ยังไม่ได้ผัวเลยนะ ไม่ใดๆก็คือ
ฟ้องทนายเลยค่ะ
โอ๊ยเหนื่อย
ขอบคุณค่ะ
กลับบ้านเหนื่อยมาก
เหนื่อยเหนื่อยแล้ว
ได้สาระได้สาระชอบมาก